ก็สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการ ล่อตัวต่อ ซึ่งเป็นต่อหัวเสือ วันนี้เราใช้เนื้อไก่ ซึ่งจะอ่อนกว่าเนื้อหมูหน่อยหนึ่ง ทำให้ต่อกัด เหยื่อได้ง่ายขึ้น เราใช้เนื้อไก่ หั่นชิ้น ประมาณ2 นิ้วแล้วก็เสียบด้วยไม้แหลม แล้วก็เอาไปล่อตัวต่อที่บินหาเหยื่อ ตามทุ่งนาตามทุ่งหญ้า เมื่อต่อ เกาะเหยื่อแล้วเราก็ ค่อยๆเอาไม้ปักลง ตรงที่มีน้ำ เพื่อกันมด ไต่ขึ้นไปเอาเนื้อไก่ วิธีนี้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันมด แต่ถ้าเราไม่มีที่ปักที่เป็นน้ำก็ ใช้น้ำมันราด ตรง โคนด้ามไม้ ตอนนี้ต่อก็กำลังกัดเหยื่อได้แล้ว การถ่ายทำวิดีโอก็ทำคนเดียวและ ต้องตามตัวต่อด้วยก็เลย ไม่สะดวก หวังว่าถ้ามีโอกาสอีกหนึ่งคลิปเราก็จะทำ
ก็ออกจะเหนียวๆหน่อย ก็เลยไปช้า
วิดีโอให้ดีกว่านี้
ขาดเรียบร้อยแล้ว
เมื่อต่อได้เหยื่อแล้วต่อก็จะบินวน อยู่ 2-3 รอบ แล้วก็บินตรงไปหารัง แล้วก็จะ ติดตาม เดี๋ยวเราจะไปดักทางหน้า ตอนนี้ต่อบินไปแล้ว
โอเคไปตรงนี้
ไปดักทางหน้ากลางทุ่งนา ก็ตอนนี้เราก็ได้มาถึงรังเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณ7 นาที ตามระยะที่เราติดตามมาก็ประมาณ เกือบ1 กิโล ประมาณ 700-800 กว่าเมตร น่าจะได้ ตอนเดินมาเราก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายตอนเดินมา เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เรา ล่อเหยื่อไว้ ที่เราล่อเหยื่อไว้ก็ ตรงไกลๆนู้นตรงมุมต้นไม้ต่ำๆ ที่วงกลมไว้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ